นางร้ายพ่ายรัก ดวงใจรัชทายาท ภาคทะลุมิติรัก เขียนโดย หลี่หง ตอนที่หนึ่ง หลี่หงจินหยาง แคว้นต้าหลี่ เป็นแคว้นที่ขยายขึ้นเพิ่มจากแคว้นหลี่ ซึ่งปกครองโดยราชวงศ์หลี่ โดยมีฮ่องเต้นามว่าหลี่ซื่อหมิน และฮองเฮานามว่าหงเหมยหลงเป็นผู้ปกครองร่วมกัน ฮ่องเต้หลี่ซื่อหมิน เป็นโอรสสวรรค์ของแคว้นหลี่ ส่วนฮองเฮาหงเหมยหลง เป็นบุตรีเพียงคนเดียวของประมุขฝ่ายอิทธิพลมืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุทธภพ ทั้งสองพระองค์รักกันมาก จนไม่อาจสร้างทายาทกับสนมนางใดได้อีก นั่นจึงเป็นปัญหา พระฮองเฮาหงเหมยหลงนั้นเป็นสตรีที่ได้รับการฝึกฝนอันแสนหฤโหดตั้งแต่ยังเยาว์ จึงมีผลให้มีบุตรยาก พระนางจึงมีบุตรเพียงคนเดียวคือ โอรสหลี่หงจินหยาง แต่ความเป็นไปของระบบเมืองหลวง ย่อมต้องดำเนินต่อไปด้วยหลักการของการขยายอำนาจในการปกครอง การปรับสมดุลต่างๆของขั้วอำนาจแต่ละสาย เพื่อคงไว้ซึ่งการปกครองที่ยิ่งใหญ่ ยากแก่ใครมาโค่นล้ม หนึ่งในวิธีหลักของเมืองหลวงที่พึงกระทำคือ การแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ การรับสนมจากขุนนางตระกูลใหญ่ แต่นั่น กลับเป็นวิธีที่ได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอดมาจากฮ่องเต้หลี่ซื่อหมิน เช่นนั้นแล้ว ปัญหาการสมดุลของอำนาจจึงมีมาอย่างช่วยไม่ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ โอรสหนึ่งเดียวอย่างหลี่หงจินหยางมิอาจนิ่งดูดาย หลายปีแล้วที่หลี่หงจินหยางยังคงนำทัพออกศึก เพื่อขยายอาณาเขตและเสริมความแข็งแกร่งให้แก่แคว้นต้าหลี่ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยฝีมือที่ได้รับการฝึกปรือและถ่ายทอดโดยตรงจากผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกลุ่มอิทธิพลมืด ท่านประมุขใหญ่แห่งสำนักมือโลกัน ท่านตาของเขานามว่าหงซือกวน อีกทั้งยังมีสมุนในอานัตอีกมากมาย จากทั้งฝ่ายกลุ่มอิทธิพลมืดและฝ่ายเมืองหลวง ทั้งยังมีทหารในปกครองร่วมหลายแสนชีวิต ทั้งยังมีทั้งฝีมือในการสู้รบ มีทั้งอิทธิพลที่มีผลกับทุกผู้คน มีความรู้ความสามารถทั้งบูและบุญ มีทั้งตำแหน่งอันสูงส่งในทุกๆฝ่าย และรูปร่างหน้าตาลักษณะอันโดดเด่นเหนือคำบรรยาย ความเก่งกาจที่มีในทุกๆด้านของหลี่หงจินหยาง จึงเป็นที่ประจักษ์โจษจัน ทั้งยังน่ายำเกรงอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าหลี่หงจินหยางจะเยื้องย่างไปทางใดเมืองใด ย่อมนำมาถึงความหายนะของทางนั้นเมืองนั้น กลิ่นอายของความโหดเหี้ยม รังสีสังหารทันทรมานมักแผ่กระจายออกมา เมื่อชายหนุ่มผู้นี้ได้เยื้องย่างย่ำกรายเดินพาดผ่าน ภายในตำหนักหลวงของแคว้นต้าหลี่ สิบกว่าปีมานี่ หยางเอ๋อของเราไม่เคยทำให้ผิดหวัง หลี่ซื่อหมิน เจ้าแผ่นดินแห่งแคว้นต้าหลี่เอ่ยขึ้นกับหงเหมยหลงฮองเฮาอันเป็นที่รัก ที่นั่งเคียงข้างกันอยู่ตรงริมระเบียงของตำหนักหลวง ภายในพระราชวังของแคว้น ฮ่องเต้ผู้สูงศักดิ์ยังคงประคองกอดสตรีอันเป็นที่รักเอาไว้ในอ้อมแขนด้วยความรักไม่เสื่อมคลาย ขณะกล่าวต่อเนิบนาบด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย หยางเอ๋อเคยบอกกล่าวแก่ข้าว่า ไม่จำเป็นต้องรับสนมเพื่อเสริมอำนาจแต่อย่างใด เพราะอำนาจเหล่านั้นเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ สีหน้าภาคภูมิใจแสดงออกฉายชัด พร้อมๆกับประโยคที่เอื้อนเอ่ย หงเหมยหลงที่เพียงนั่งฟังเงียบๆจึงเอ่ยขึ้นอย่างเป็นกังวล เป็นเพราะข้า หยางเอ๋อจึงต้องเหน็ดเหนื่อย เพราะข้าเห็นแก่ตัว ซื่อหมิน ความรักของเราเป็นดาบสองคม หญิงสาวหยุดคำอยู่อึดใจ ก่อนเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ปีนี้หยางเอ๋ออายุย่างเข้ายี่สิบห้าปีแล้ว แต่เขายังคงครองตัวเป็นโสด ไม่สนใจอิสตรี ทำแต่
Sample complete. Ready to continue?